จริงๆ กว่าจะรู้ผลก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง เราเข้าไปลุ้นกันข้างในดีกว่า แล้วเรียกใครมา
อ้าวสวัสดีครับ
จ๊ะเอ๋ อะไรตะกี้อยู่นั่งรถไฟฟ้ามาเหรอ
เหาะมาค่ะเหาะมาอย่างรวดเร็ว
จริงๆ แล้วนี่ทั้งหมดเราคือเข้ารอบนะ ยังไม่ทราบคงต้องเข้าไปติดตามผลข้างในกันนะครับ แล้วก็ลุ้นกันไป Good luck.
Good luck เช่นกัน
โอเค เชิญก่อนเลย let's go.
ไม่ต้องลุ้นแล้วมั้ง
<laughs>
ตัวรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติซึ่งเป็นรางวัลที่สูงสุดแล้วในประเทศนะครับช่วงที่ผ่านมา สามสี่ ปีเนี่ยเราเริ่มมีการขยายรางวัลนวัตกรรมเราแบ่งเป็นส่วนของนวัตกรรมบริการนวัตกรรมสังคมนวัตกรรมที่ตอบโจทย์เรื่องการสื่อสารเพราะการสื่อสารเนี่ยมีอิทธิพลมากต่อการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดกับ mindset ของคนหลายองค์กรนะครับซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์ด้านนวัตกรรมเราอยากจะให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Innovation Thailand ผ่านการให้รางวัลนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยคือเส้นทางที่เขาจะเติบโตได้กลายเป็นองค์กรนวัตกรรมในอนาคตครับ
รางวัลชนะเลิศได้แก่ ผลงานโครงการพัฒนาอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ โดยสมาคมเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยี โดยคุณจอห์น รัตนเวโรจน์ค่ะ
นวัตกรรมของเราในวันนี้เป็นนวัตกรรมที่อยู่บนกลไกที่เรียกว่า ทรี ดี ก็คือมีเรื่องของ D-Tech มีเรื่องของ Digital Vaccine แล้วก็ ดี ดี ก็คือ Digital Detective หรืออาสาสมัครเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ครับ พอรวมกันแล้วเนี่ยก็เลยเกิดงานด้านนวัตกรรมทางด้านการผลิตสื่อที่มีเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
เรามีความมุ่งมั่นมากเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะทำให้ประเทศของเรานะคะ มีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลในรูปแบบที่พลังบวกค่ะ ตั้งใจมากเลยค่ะ
เป็นจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าการที่ได้รับรางวัลบ่งบอกเราว่าเราไปถูกทางนะครับ ในการแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมในโลกออนไลน์นะครับ
จริงๆ แล้วเนี่ยเรามีมากกว่ากว่าแค่เรื่องของเอ่อเรื่องของนวัตกรรมเพียงอย่างเดียว แต่ว่าอีก สาม อี ของเราก็คือเรื่องของ environment นะครับ เรื่องของ education นะครับ แล้วก็เรื่องของ economy ทำให้ระบบกลไกของเรานั้นสมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่เคยมีมา
ก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้ววันนี้ดีใจมาก ๆ ได้เจอพี่จอนด้วยรู้สึกว่าแบบ นี่มันเป็น destiny อันหนึ่งที่เรารู้สึกมาตลอดว่าเราคือเมล็ดพันธุ์ที่พี่จอนเป็นคนเพาะอ่ะแล้วพอวันนี้เราเราได้มารับรางวัลนวัตกรรมด้วยกันอาจจะคนละบทบาทเนาะว่าพี่จอนก็ทำไปไกลมากๆมีโครงการดีๆ ที่เรามีโอกาสพูดที่ไหนเราก็จะพูดเสมอเรื่องดิจิทัลวัคซีนหรืออะไรก็ตาม เรารู้สึกว่า สิ่งนี้แหละมันคือ ดี เอ็น เอ ที่ทำให้ ให้เรามีทุกๆวันนี้ค่ะ
เราได้เห็นถึงความใหม่ เพราะว่างานแบบนี้แต่ก่อนเนี่ยเทคโนโลยีไปไม่ถึงเราฟังดูแล้วเราก็บอกว่าเออ ให้เขาเถอะเพราะว่า มันเป็นเรื่องใหม่ มันเป็นนวัตกรรมได้รางวัลไม่สำคัญเท่ากับว่า หลังจากนี้ไปช่วยรักษาและต่อยอดให้ได้เห็นว่าพวกเราตัดสินใจถูกแล้ว
ผมให้คำสัญญาครับ
เออ
ว่าผมจะต่อยอดไปสู่เรื่องของสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม
อืม
และพร้อมทั้งคุ้มครองและปกป้อง
อืม
โลกไซเบอร์ รางวัลครั้งนี้ต้องบอกว่าภาคภูมิใจมากครับ นวัตกรรมสื่อและการสื่อสารนะครับนี่คือการผสมผสานสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นความคิดที่ผมมีความตั้งใจมาอย่างต่อเนื่องนะครับที่ผมรู้ว่าหากว่าเราสร้างสื่อโดยมีกลไกทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมาประกอบเข้าแล้วเนี่ยจะสามารถทำให้เกิดรูปแบบของการนำเสนอสื่อในรูปรูปแบบใหม่ๆได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นชี้ไปที่แผ่นดินพระบิดาของนวัตกรรมเนี่ยท่านได้ส่งสอนไว้นะครับว่าการทำสิ่งดีๆเนี่ยเราจะต้องทำเพื่อแผ่นดินนี้นะครับเพราะฉะนั้นการเติมเต็มเรื่องของนวัตกรรมในทุกๆมิตินะครับขอแสดงความยินดีกับ ทุกๆคนนะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าจุดมุ่งหมายของแต่ละคนนั้นหรือแต่ละแต่ละบริษัทแต่ละหน่วยงานที่ได้รางวัลไปนั้นเหมือนกันหมดครับนั่นก็คือการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมันทำให้เกิดประโยชน์ให้กับประเทศไทยให้กับแผ่นดินนี้ครับ